สวัสดีครับผมตอกเข้าเส้นอุบลราชธานีครับผมนี่ครับที่เป็น ไม้ หนองฮักเด้อครับทั้งขอนแก่นครับ ไม้ด้ามขวานครับเฮ็ดไม้มาส่งไม้มาแลกตอกครับผม สามารถ คันมีไม้ด้ามขวานงามๆแก่ๆดำๆก็ ส่งมาก็ได้นะครับส่งไม้มาผมได้ไม้พี่น้องก็สิได้ตอกฟรีครับ เทเลยเทลงลง โอ้ไม้ด้ามขวานจาก ขอนแก่นครับ ของแท้ ได้การได้ครับพี่น้อง แก้วครับ ติดครับไม้ด้ามขวานของแท้เด้อพี่น้องเด้อ อืมนี่แหละพี่น้องของแท้ดำๆนี่แหละ ได้การได้ครับ อ่าครับถือว่าสวยครับสวยงามครับผม นี่ครับไผมีไม้ด้ามขวานแก่ๆดำๆงามๆเด้อพี่น้องเด้อ ฟันเบิ่งทั้งขางมันนี่คันออกแกนมันสิดำๆดำๆแล้วก็พี่น้องก็ สามารถ ตัด ตัดแบบนี้นะพี่น้องขังคอขังคอ ทั้งสองฝั่งครับนี่นะครับ เอางามๆแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อตันๆแบบนี้ละทรงไม้ผมครับ ทรงไม้ผม นะครับผมเสียตอกให้พี่น้องเด็ดๆคือกันครับ เฮ็ดแดกกันครับตอกจากราคา จากที่ขายผมอันมันเป็นงาน handmade อยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเป็นงานที่ว่าตามสั่ง ผมก็เฮ็ดดุนมีเต็ดเฮ็ดเฮ็ดส่งให้พี่น้องคือกันครับ ผมได้ไม้มูลมูลราคาไม้นี่ก็บอกง่ายว่า คันเป็นผมซื้อกับซ้ำราคาตอกกับซ้ำราคาผมขายตอกนั่นแหละครับ บัดนี้ก็คันแม่นพี่น้องอยากได้ตอกสั่นหนู แต่พี่น้องมีไม้นะครับพี่น้องก็สามารถติดต่อผมมาได้ครับทั้งสองทางโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด เก้า ครับ หรือทักมาที่เพจ Facebook ครับพรานรุ่งอุบลตอกเข้าเส้น เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด เก้า สามารถแอดไลน์มาได้นำเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็ ผมก็สิเริ่มขึ้นพาสิจักไว้พี่น้อง โอ้ป่องนี่ยาวดีครับ อ่ะ นี่นะครับไผ่ดำขวัญครับ ผมสิใส่ตะไคร้ดำขวัญเด้อพี่น้องเด้อ ไผ่ดำขวัญโอ้นี่แก แกดีเลยนะครับนี่ สวย ข้างในก็สีออกเนื้อดำนะครับนี่เบิ้งนี่ หูด้วยครับนี่เบิ้ง อ่าพี่น้อง เอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อกติกาเฮา พี่น้องอยากได้ตอกฟรีก็หาไม้ด้ามขวานเป็นไม้ด้ามขวานแท้เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นไม้สร้างไผ่เด้ไม้ด้ามขวานมันเบิ่งบ่ยากดอกครับนี่ขังขอนจะดำครับ ดำออกดำแดง เบิ่งง่ายๆครับก็ม้วนใหม่ครับนี่ แม่นเลยครับ ผมก็สิคัดอยู่ประมาณสาม สามสิบแปดฮอดสี่สิบกับเพื่อแน่ก็ได้กันสี่สิบกับสี่สิบเอ็ดสี่สิบสอง แต่ละป่องนะพี่น้องต่ำสามแปดมากครับคือผมบ่ได้ต้องการครับ เพราะว่าตอกผมตอกสั้นๆนี่ก็โดนๆนั่นที่ที่มีพี่น้องสั่ง ครับผม อ่าครับผมฝากพี่น้องไว้นำครับผมไผ่ด้ามขวาน วัตถุดิบสั่นดีครับผมวัตถุดิบสั่นดีนะครับ ที่ธรรมศาสตร์รังสรรค์ขึ้นมาให้เฮาเฮ็ดตอกสั่นหนูเสียงจะดีที่สุดครับ ไผ่ด้ามขวาน แต่ก็เฮ็ดยากที่สุดคือกันครับนะ ขอบคุญขอบคุณน้องฮักครับผมทางขอนแก่นครับผม นี่แหละครับ พานออดครับ แม่นอยู่บ่ครับ ผม เกินซื้อบ่ผิดเนาะ ส่งมาสองสอบครับมีไม้ตายพ่ายแล้วครับ ไม้ไม้สดครับไม้ตายพ่ายหอดก้อนนะครับนี่มื้อวาน ตายพ่ายเจ๋งครับ อันนี้ไม้สดครับผมหอดน้ำหลังครับผมขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมเดี๋ยวผมสิ รังสรรค์ผลงานตอกให้น้องครับ จะจังคอย ติดตามครับใหม่สุดนี่ผมสิเฮ็ดตอกหลายๆปานใดนะครับพี่น้อง นะ มาเนี่ยนะพี่น้อง อ่าครับผมขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับคลิปนี้ก้าวข้ามมาสวัสดีครับ